ค่ะทุกคนนึ่งไก่นะคะสูตรหมูเท่
สูตรหมูเท่
เออรสชาติเป็นยังไงนะคะ มีพริกแล้วก็มีพริกไทยนะคะทำอืมสูตร
เออ
อันนี้ตำแจ่วนะคะ พี่หมูแอมทำเอง เราจะมาลองชิมกันดู
ถูกปะ
โอ้โอ้โห
โอ้ เปื่อยมาก
อืม เขาบอกให้แอมกินแบบอย่างนี้เลย
เออ ยกสูงๆเออ
ซา
เออ
คุณเห็นไหม
โอ้โห
ปาติโท
มันสุกอยู่เลยเนาะ
เอาหนังออกได้บ้างปูกินหนังไก่อ่ะ
เออ โอ้ยบ่ได้แล้วต้องกินเนี่ย
<laughs> อ่าเพื่อทุกคนนะคะ
เออ โอ้โห
อือหือ อืม
อืมผักผักผัก
อร่อย อร่อยนะ
อืม
อร่อยเพราะน้ำจิ้มทุกคน
เออไก่บ่แซ่บ
นี่เลย อยากรู้ โอ้โหนะ เรานึ่งตั้งแต่สี่โมงนะคะ แต่แต่ตอนนี้เป็นเวลาจะสองทุ่มแล้ว
หิวอะหิวเลยแซ่บิบ่
หิวห วแฮง นะคะหนึ่งทุกคน
อืม การอีกเดี๋ยวเออ
อือหือ
อืม
อือหือ อืม
อืม
อ่ะ
เฮ้ย
หิวเตะ
อื้อหือ
อือหือ
<laughs> ยังแซ่บ
ผักผัก
อืม เบิ่งโอ้โห
กินหมดตัวนี้พิจารณาตัวเองนะคะ
อ่ะเอาปิดคลิปให้เพิ่นเนี่ย
อืม
สิไปกินแล้วหิวบ่ไหว
<laughs> โอเค แล้ว
อืม
คลิปหน้าเราเราดูกันต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกินดีเนาะ
สิเฮ็ดหยังกินคลิปหน้าขอแบบง่ายๆได้บ่
อืม <laughs> แมนขอแบบง่ายๆได้ไหม
เออเอาแบบวางกินเลยนะ
นะ อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ บ๊ายบาย